รัฐมนตรีกระทรวงกลาโหมยูเครนคนใหม่วัย 41 จี้ส่งอาวุธหนักมาเดี๋ยวนี้ รู้สำนึกบุญคุณที่ให้ แต่ทหารเคียฟก็เสียสละชีวิตเพื่อประชาธิปไตยและเสรีภาพ จากกรณีที่ Blockdit World Update ออกมาเผยแพร่ข้อมูลไว้เมื่อวันที่ 4 กันยายน 2566 ถึงนายโอเล็กซี เลชนิคอฟ รัฐมนตรีกลาโหมยูเครน ได้มีการส่งหนังสือลาออกอย่างเป็นทางการไปแล้ว ทั้งนี้รายงานถูกระบุอย่างน่าอึ้งอีกว่า ประธานาธิบดีเซเลนสกี้ผู้นำยูเครนได้ประกาศแต่งตั้งนายรุสแตม อูเมรอฟ เป็นรัฐมนตรีกลาโหมคนใหม่ โดยให้เหตุผลพิลึกว่าเขาเคยเป็นนักธุรกิจกองทุนอสังหาริมทรัพย์ สามารถรอดชีวิตจากขีปนาวุธโจมตีตึกถล่มจึงถือว่าผ่านสงครามเต็มรูปแบบมากกว่า 550 วัน จึงเชื่อว่าจะมีไอเดียทำสงครามใหม่ๆกับกองทัพและรับคำสั่งนาโตมาปฏิบัติได้ ต่อมาสื่อต่างประเทศรายงานถึงนายรุสแตม ยูเมรอฟ รัฐมนตรีกลาโหมคนใหม่ของยูเครนที่เพิ่งได้รับการแต่งตั้งเรียกร้องเหล่าพันธมิตรของเคียฟเพิ่มการส่งมอบอาวุธหนักท่ามกลางปฏิบัติการการโจมตีตอบโต้ของกองกำลังรัสเซียที่ลากยาวและยากลำบาก เราสำนึกบุญคุณทุกการสนับสนุนที่มอบให้เราต้องการอาวุธหนักมากกว่านี้ยูเมรอฟกล่าวในถ้อยแถลงที่เผยแพร่เมื่อวันที่ 9 กันยายน เราต้องการพวกมันในวันนี้เราต้องการพวกมันเดี๋ยวนี้ อย่างไรก็ตามนับตั้งแต่เดือนมิถุนายนกองกำลังเคียฟเกี่ยวข้องกับการโจมตีตอบโต้แบบกองโจรเพื่อทวงคืนดินแดนที่ถูกรัสเซียยึดครองในภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคใต้ของประเทศ อย่างไรก็ตามดูเหมือนว่ามันจะมีความคืบหน้าล่าช้ากว่าที่คาดหวังไว้ นอกจากนี้ยูเมรอฟรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมคนใหม่ของยูเครนยังกล่าวอีกว่าวันนี้เหล่านักรบยูเครนกำลังสละชีวิตตนเองเพื่อพื้นฐานค่านิยมประชาธิปไตยและเสรีภาพ ถึงพันธมิตรที่รักพวกเขาต้องการแรงสนับสนุนจากพวกคุณและแรงสนับสนุนก็คืออาวุธสำหรับยูเมรอฟเพิ่งได้รับการแต่งตั้งเมื่อช่วงปลายสัปดาห์หลังจากเซเลนสกี้ได้มีการออกมาเรียกร้องแนวทางใหม่ๆในกระทรวงกลาโหมของยูเครนซึ่งการแต่งตั้งชายอายุ 41 ปีรายนี้ถือเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญของยูเครนนับตั้งแต่ปฏิบัติการรุกรานของรัสเซียเปิดฉากขึ้นเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ปีก่อนท่ามกลางข่าวคอร์รัปชันอื้อฉาวต่างๆในกระทรวงกลาโหมขณะที่ยูเครนอ้างว่าประสบชัยชนะทางยุทธศาสตร์ครั้งสำคัญเมื่อช่วงปลายเดือนที่แล้วจากการยึดคืนหมู่บ้านโรโบทีนทางภาคใต้ของประเทศซึ่งเคียฟก็อ้างว่ามันจะเป็นการเปิดทางให้กับกองกำลังของพวกเขารุกคืบเข้าหาแคว้นไครเมียที่รัสเซียผนวกเข้าเป็นส่วนหนึ่งของดินแดนมาตั้งแต่ปี 2014 มากขึ้นเรื่อยๆ